เที่ยวสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีหน้าฝน โดยการขับมอเตอร์ไซค์เที่ยว โดยทริปนี้เราจะไปกันแบบ 2 วัน 1 คืน ทริปนี้เป็นทริปที่ผมอยากลองทำมาก เพราะว่าได้ขี่มอเตอร์ไซค์ชมธรรมชาติ ได้ไปในสถานที่ต่างๆของจังหวัดราชบุรี แถมยังเป็นทริปที่คาดคะเนอะไรไม่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนทำให้ฝนตกตลอดเวลา สถานที่เราคาดคิดว่าจะได้ไป ก็อาจจะไม่ได้ไป แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติเนาะ ดังนั้นมันก็เลยมีคำนี้เล่นมาในหัวว่า สักครั้งหนึ่งในชีวิตจงไปในที่ที่คุณไม่เคยไปมาก่อน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมไปให้ธรรมชาติบำบัดใจเรากันนะครับ กับทริปนี้ ทริปเที่ยวสวนผึ้ง 2 วัน 1 คืน หน้าฝน โดยครั้งนี้นะครับ ผมเลือกที่จะขึ้นรถตู้จากหมอชิตไปลงโลตัสราชบุรี โดยใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าครับ ก็ถึงราชบุรีแล้ว โดยทริปนี้นะครับ ผมเช่ามอเตอร์ไซค์ขับไปสวนผึ้งต่อ ซึ่งผมเช่าจากที่สมบัติคาร์เรนรถเช่าครับ ส่วนลิงก์เดี๋ยวผมแปะไว้ข้างล่างนะครับ โดยจังหวัดราชบุรีนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ เขาเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในภาคกลาง ซึ่งในครั้งนี้นะครับ เราก็จะไปกันที่อำเภอสวนผึ้งครับ เดิมทีนะครับ อำเภอสวนผึ้งนั้นเขาเป็นตำบลหนึ่งในอำเภอจอมบึงนะครับ และได้รับอนุมัติในภายหลังให้มาเป็นอำเภอสวนผึ้งครับ โดยมีประชากรคร่าวๆนะครับ 50,200 คนครับ
ไปแล้วตอนนี้เราพักรถอยู่เนาะ นี่วิวข้างหลังดูดิดูดิดูดิ สวยเนาะ มีหมอกด้วย อาจจะไม่ค่อยเห็นอ่ะจิ้มหน่อย นี่ สวยมาก เดี๋ยวเราก็จะไปที่พักต่อใช่ไหมนี่เราพักรถ เราเห็นวิวสวยดีแล้วเลยมาจอดถ่ายรูปเล่นกัน ไป เดี๋ยวเราดูกันต่อเจอกัน เราถึงภูอิงคาแล้วฮัลโหลฮัลโหล เล่นกับน้อง <laughs> สวัสดีฮะ ชื่ออะไรเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวเรารอเช็คอินก่อนเนาะ
ในส่วนของที่พักนะครับ เราได้จองที่พักมาไว้ก่อนแล้ว นั่นก็คือภูอิงทารีสอร์ทครับ ซึ่งภูอิงทารีสอร์ทนะครับ เขาเป็นที่พักที่มีหลากหลายห้องมาก มีทั้งอย่างที่ผมพักในคืนนี้ก็คือบ้านคนแคระครับ หรือว่าจะเป็นโดมหรือว่าบ้านใต้น้ำตกก็ได้ครับ เพื่อสนใจก็ลองติดต่อเพจดูนะครับ สถานที่เราจะไปต่อจากนี้นะครับ ก็คือสถานที่ที่อยู่ไม่ไกลจากที่พัก เนื่องจากเวลาที่เราไปนั้นค่อนข้างเย็นแล้ว เราก็เลยจะไปที่ที่ใกล้เดินทางง่ายครับ แต่ก็เป็นสถานที่ที่ผมวางแผนไว้อยู่แล้วว่าอยากจะไปสักครั้งหนึ่งถ้ามาที่ราชบุรีครับ
เหรอ โอ้โคลน <laughs> เราอยู่กันที่ ไหน ตอนนี้เราอยู่ใช่แล้วเราอยู่กันที่บ้านหอมเทียน
จะเดินได้เหรอ
นี่ หลังฝนตก
ต้องคุณมาก
จะถ่ายให้ดูนะแป๊บนึง
เดิน
สำหรับที่นี่นะครับเขาจะมีค่าเข้าบริการอยู่ที่ 60 บาทครับ ซึ่งเราสามารถแลกมาเป็นหอมเทียนได้ 1 ชิ้นนะครับ
นี่ไงป้าย ไปถ่ายรูปกับป้ายไหม นู่น
โอ้ยสูง
บ้านหอมเทียน
จากที่ผมกับพลอยได้ลองเดินดูสักพักนะครับ ผมอยากจะบอกว่าที่นี่เขามีเอกลักษณ์มาก มีทั้งความเรียบง่าย แล้วก็มีศิลปะที่นำมาทำเทียนหอมนะครับ ซึ่งเทียนหอมที่เขาทำนั้นก็มีทั้งจำหน่ายในประเทศและต่างประเทศเลยครับ แถมที่นี่นะครับเขายังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากที่นี่นะครับเขาตกแต่งแบบเหมือนการแสดงศิลปะเลยก็ว่าได้ครับ
เป็นไงบ้านหอมเทียนคือวันนี้
ก็โอเคแต่ว่าวันนี้วันศุกร์คนน้อยนิดนึง
ไม่ใช่เพราะวันศุกร์คนน้อยหรือเปล่า เพราะว่าฝนตกหนักแล้ว
เอ๊ะเห็นเอ๊ะมีคนมองเราได้วย
ว่า
มีคนมองเรา
ไหน
อุ้ยมันไม่มองแล้ว
อ๋อ น้องหมา วันนั้นไงที่แอบดูเราอ่ะ นี่มา วันที่แอบดู
แต่ว่าวันนี้คนน้อยจริง
ใช่ ฝนมันตกด้วยแหละ แล้วก็ยัง
วัน
<laughs> อ้าว ยังเป็นวันที่ทำงานอยู่
ฝนเริ่มซาก็เลยรีบออกมาเพราะว่า
ใช่แล้ว
เอ๊ะจะไปกินหมูกระทะ
ตอนนี้ประมาณ4 โมงกว่าแล้วเขาปิด5 โมง เราต้องรีบเดี๋ยวเรารีบพาเพื่อนๆเดินดูเนาะ
5:30
ว่ามันเป็นยังไงกันต่อ ไปดูกัน สนใจสินค้า อันนี้เขาทำมาไว้เป็นขายเนาะ ใช่ไหม
ถ้าสนใจก็เลือกแล้วก็ไปจ่ายที่หน้าเคาน์เตอร์
ใช่ สวยๆทั้งนั้นเลย มีหลากหลายราคาด้วย
แต่เนาะเนี่ยไปคุมโซฟา
ใช่ อันนี้สวย
กันแมวได้ด้วย
สวยงามมาก ไป เราเดินกันต่อ เราต้องเร่งแล้ว <laughs> ใช่
ฝนเริ่มมาอีกแล้ว
ฝนเริ่มมาอีกแล้ว เอ็ง เอ้า ไปไหนของเขา เพื่อนๆทันอันนี้กันไหมอะ เราไม่ทัน ดู จะเล่นยิงปืนซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปติดต่อพี่เขาแล้วค่อยมาเล่นเนาะ นู่นหมอกสวยเอ้าไม่เห็นเลยเลยโทษครับนู่น
ไปซื้อน้ำกัน
ใช่เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาเล่นยิงปืนกัน เจอกัน
แต่ก่อนที่เราจะไปหาอะไรกินนะครับ ผมกับพลอยก็เลยถ่ายรูปเล่นกันครับ อยากจะบอกว่านะครับที่นี่นะครับเขามีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายครับ มีทั้งของตกแต่งของสะสมครับ เพื่อนๆสามารถเลือกถ่ายได้เลยครับ และนี่นะครับก็คือร้านกาแฟนะครับ ราคาที่นี่นะครับก็ไม่แพงเลยครับ เป็นราคาปกติเลย แล้วก็ที่นี่นะครับเขามีหลากหลายเมนู มีทั้งเค้ก มีทั้งกับข้าวหรืออาหารนะครับ และที่นี่ที่ผมชอบมากนั่นก็คือเขาใช้นะครับ เป็นกระบอกไม้ไผ่แทนแก้วพลาสติกนะครับ อยากจะบอกว่าเป็นแนวคิดไอเดียที่ดีมากครับ แล้วก็ช่วยลดโลกร้อนอีกด้วยครับ และมุมตรงนี้นะครับ เป็นมุมที่ผมกับพลอยได้มานั่งคุยเล่นกันว่า เราอาจจะไม่ได้ไปในที่ที่อยากไปตามแผนของเรามากมายนะ เพราะว่าฝนมันตก แถมยังต้องระมัดระวังในเรื่องการขับมอเตอร์ไซค์ด้วย เพราะว่าฝนมันตกถนนอาจจะลื่น แล้วเราก็ไม่ชินทางด้วย แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าการเดินทางนั้นเราก็ได้ทั้งประสบการณ์ ได้ทั้งสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยเรียนรู้ และนี่แหละเนาะ มันก็คือเสน่ห์ของการเดินทาง สำหรับใครที่หาของที่ระลึกนะครับ ที่นี่เขาก็จะมีกิจกรรมให้เราทำเทียนด้วยตัวเอง ภายในพื้นที่ที่ยังเปิดร้านขายของครับ แต่อันนี้เรามาไม่ทันนะครับ เพราะว่าเรามาเย็นแล้ว 4 โมงกว่าแล้ว
นี่ แล้วนี่ก็คือ
บ้านหอมเทียน
ใช่แล้วนี่คือบ้านหอมเทียนใน1วันของเรา เราอาจจะมีเวลามาน้อยเนาะแค่ชั่วโมงเดียวเองที่เรามาเพราะว่าฝนตก
จะได้ออกมา
ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะมีกิจกรรม
ใช่เขา
พวกทำเทียนให้ทำด้วย
อือฮึ
แล้ววันนี้คนน้อยเขาอาจจะไม่ได้เปิดนะ
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะ กลับที่พักกัน แล้วก็ไปซอยหมูกระทะ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปลุยต่อ ถึงแม้ฝนจะตก
ขอให้คุณมีฝนตกน้อยๆ
ใช่ ขอให้ตกเบาๆ
กลับบ้าน
โอเค ไปลุยกันต่อได้
เอาโอล่ะ ตึงตึง
อร่อยไหม
อร่อย
โอ้โฮได้เยอะมาก นี่มันเป็นเซตที่ รีสอร์ทเขามีให้เนาะใช่ไหม
เรื่องสองคน
รีสอร์ทเขามีให้
350
ใช่บาทโอ้350 บาท คุ้มบอกเลย ไงวันนี้วันแรก
ได้กินข้าวหมูกระทะเฮ้ยหมูกระทะกับฝนตก
อืมฝนตกทั้งวันเลยอะเลยไม่ค่อยได้ไปไหนจริงๆวางแผนไว้เยอะกว่านี้ตามแผนที่นะจริงๆคือ มันเยอะ
ไม่ไปได้ที่เดียว
แต่วันนี้เราไปได้แค่ที่เดียวเพราะว่า ขับมอไซค์มาด้วยแถมก็ต้องค่อยๆขับอะเนาะก็เลย
อุปสรรคมีตั้งแต่เริ่ม
ใช่อุปสรรคเยอะฝนก็ตก
เลย น้ำตก
หลายๆอย่างอ้าว
น้ำตกน้ำตก
แต่พรุ่งนี้ว่าจะไปให้ได้เยอะกว่านี้ ที่หลักๆเนาะใช่
อีกสักสองสามที่แล้วเดี๋ยวก็กลับ
ใช่แล้ว
นานๆมาที
อืม ไป อุ้ย
ก็ดีเหมือนกัน
<laughs> ไปขออนุญาตไปกินต่อนะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้
น้ำจิ้มซีฟู้ด
และนี่ก็เป็นเช้าวันที่2ของเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราเลือกที่จะตื่นเช้ากัน เพราะเราเลือกที่จะไปตลาดโอปอยครับ เนื่องจากตลาดโอปอยนะครับเขาอยู่ไม่ไกลจากที่พัก เดินทางง่าย แล้วก็วิวข้างทางนะครับ อยากจะบอกว่าสามารถเห็นหมอก เห็นภูเขาได้เยอะแยะมากมายครับ ซึ่งตลาดโอปอยนะครับเขาจะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ โดยตลาดโอปอยนะครับเขาจะเปิดตั้งแต่เวลา 7 โมงถึงบ่าย 2ครับ โดยคำว่าโอปอยนะครับ มาจากภาษากะเหรี่ยง แปลว่าพักผ่อนครับ
นี่เรามาแล้วตลาดโอปอย
น้ำ
อ่ะน้ำหยดเหรอ <laughs>
ตอนนี้ก็ลงที่เขาจะใส่บาตรกัน
ใช่แล้ว อันนี้คือ
ปกติเขาจะใส่ตรงแพ
ปกติเขาจะใส่ตรงท่าน้ำ นี่
แต่วันนี้น้ำแรงมาก
มันเป็นช่วงหน้าฝนด้วยแหละ น้ำเลยแรง น้ำเชี่ยว
น่าขึ้นไปใส่ข้างบน
ใช่ เลยจะใส่เขาต่อแถวใส่ข้างบนกัน เดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะใส่ไหม เพราะว่าแถวยาวมาก <laughs> โอเค
แถวยาวมาก
ดูดิแถวไปนู่น เดี๋ยวเราไปเดินดูต่อเนาะ
และสำหรับใครนะครับที่กำลังหาของฝากผมจะบอกว่าที่นี่เขามีให้เราเลือกหลากหลายมากมายครับ ในส่วนของของกินนะครับเพื่อนๆก็ต้องห้ามพลาดเลย เพราะว่าเพื่อนๆจะได้สัมผัสอาหารพื้นถิ่น แล้วก็เป็นของดีของอำเภอสวนผึ้งเลยครับ แล้วหลังจากนี้นะครับเราก็จะเลือกที่จะเดินทางกลับไปยังอำเภอเมืองครับ เนื่องจากเราได้นัดพี่เขาคืนรถภายในก่อนเที่ยงครับ เราจึงเลือกที่จะเดินทางกลับสำหรับทริปนี้นะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการมาก แต่กลับสอนให้เราได้รู้ว่าการออกไปสำรวจที่ใหม่ๆ เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของคนเราครับ สำหรับทริปนี้ เที่ยวสวนผึ้ง 2 วัน 1 คืน ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ Happy Story FP